ฟันก่อน
อุ้ยฟันก่อนแล้วค่อยดูแล
ใช่ ฟันก่อนค่อยดูแล
ฟันก่อนแล้วค่อยดูแล
ใช่ ฟันก่อนค่อยดูแล
รัก รัก
รัก
รัก
รักอะไร
รัก
รัก
รักตัวเอง
อย่างเดียวเหรอครับ
รักรักฟัน
รักฟันต้องใช้ อันนี้ รักฟันต้องใช้ อันนี้
รักฟัน ชอบฟันไหม
ชอบดูแลฟัน อ่า
ชอบดูแลหนูไหม หนูกับฟันพี่จะดูแลอะไรหนูกับฟันพี่จะดูแลอะไร
โอ้โห โอ้โห
ไม่เอาตอบเร็ว
อ่ะ ฟันก่อน
อุ้ยฟันก่อนแล้วค่อยดูแล
ใช่ ฟันก่อนค่อยดูแล
โอ้เอาไงดีอ่ะ
อ่ะ ฟันก่อน
อุ้ยฟันก่อนแล้วค่อยดูแล
ใช่ ฟันก่อนค่อยดูแล ฟันก่อน
ดูแลฟัน
ดูแลฟันก่อน
ไม่แต่ฉันอยากให้โดนฟันก่อนฉันให้ฟันก่อน ดูแลฟันก่อนค่ะดูแลเอ๊ะดูแลมาทีหลังก็ได้พี่ฟันฟันมาก่อน
อ่า ฟันก่อน
ฟันคือแปรงฟันจ้ะเธออย่าคิดมากจ้ะแปรงฟันก่อนจ้ะแล้วค่อยมาดูแลฉันจ้ะแค่นี้นะจ้ะเธอ วี ไอ พี ห้าสิบสี่จ้ะเธอนี่จ้ะเธอ วี ไอ พี ห้าสิบสี่นะจ้ะเธอจ้ะเธอ ของฉันกับตาหนวดจ้ะนี่เธอ ยาสีฟัน วี ไอ พี ห้าสิบสี่ตะกร้าอยู่ข้างล่างนะจ๊ะเธอกดเลยจ้า